อย่าให้มันได้แตะใน
เอาแบบให้
อย่า
เอไม่ได้ขาดนะ อย่าให้มันแตะในเอเลยนะ
เอาบีอีกหนึ่ง
ไปแล้ วไปอยู่แล้ว
ฟุ้งบีฟุ้ง
เอาบีอีกหนึ่ง
อะไรพี่
ฟุ้งบีฟุ้ง
ให้ผมเข้าบีเหรอ
เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวพี่ไปก็ได้
เอา
กล้องอะไรกล้องก็ได้เอาซองยัดหน้าปากซอยเลย
ไอ้ที่ยาว
หน้าปากซอยแล้วเหรอพี่เฮ้ยยาวยาวยาวสองตัวยาวสองตัว
อย่าให้มันได้เข้านะ
โอ้ยยาวแตก
อ๋อเจก็อยู่มองไม่เห็น
ยาวแตกเดี๋ยวคอยอยู่บนบัสนะ
สวย
เบาไอ้ซอง
เอ้ ย
เฮ้ยวิดีโอ
รอดได้ไงวะ
ไม่มีใครส่องนะ
เนี่ยกล้องอยู่
เฮ้ยมันจะเข้าแล้ว
เจไปเมื่อกี้เจโดดกลับไปแล้วเหรอ
อยู่นี่อยู่นี่ รอดมาได้ไงไม่รู้อะ มั่วจัดเลย
สอง
เฮ้ยสวยว่ะ
จะโดดเป็นหลอยซะหน่อย
ใจเย็นใจเย็น ยิงให้ทั่วหน้า
โอ้โหสวยครับสวยโอ้โหสวยครับล่าเลยครับ อยู่ตรงไหนครับ
เอาฟันดิเดี๋ยวเขาจะรับฟันดิ
เฮ้ย แช่แช่ช่วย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 
ฝันฝันฝัน
ฟันเลยฟันเลย โดนสุดเลย เออ
<laughs>
เออ
<laughs> เออมึงไม่ได้แตะเอกูเลย
เกียน แล้วโดนอะไรฟันไปฟันโดนสองเพชรฟันเลยแต่แม่งขึ้นใส่แล้ว เยี่ยพวกนี้เกียนกู มีสายยางก็ต้องยอรถรอรอยศดอกอยู่ดีนะ
วางทีไปมั่วแล้วไม่รู้จะวางตรงไหนคนวางหมดแล้ว
กล้องไปยืนกับเจก็ได้นะเจอยู่บนใช่ป่ะ
เจ๊อยู่ตรงระเบียงรอ
นั่นแหละคอยยัดได้เลยนะ
อยู่ตรงนี้ตรง
ระวังขวามือไอ้แชมป์
แต่คอยซับก็ได้ไม่เป็นไรวะ ถ้าเจต่อเลือดไว้
โลอีกไอ้ห่าเอ้ย
เข้า
มาแล้วหมดละ
อ่าให้มาให้มาให้มากล้องเตรียมยังยัง มาแล้วมาแล้วบาบา มาแล้วมาแล้ว มันยิงฟรีไฟพี่ด้วย นั่นน่ะระวังระวัง
เฮ้ย
เฮ้ยไปดูเองหน่อย
สามแยกครับพี่ครับ
เดี๋ยวละ ออกมาแล้วกล้องช่วยด้วยกล้อง เหลือห้าสิบ
โอเคจะเคลียร์แล้ว
เดี๋ยวตัวเดียวใจเย็น
แคบเออะไม่มั้ง
ไม่มีจะอยู่บนไม่เห็นมีเลย
อยู่ยาวอะใครปลาแ
เจ๊เข้า
อย่า
ก๊ส
อย่าปาดักไว้ปาดักไว้
มีไหมโย
ไม่มีเงียบ
อย่าล่านะหนู
โดเรมอนบุกฐานแล้วเจอไหม
น้ำหมดแล้ว
อยู่ฐานมันฐานมัน
ยาวยาวโยฟัน
ซีไฟสองลูก
อืม
เห็นไหมข้างหลังซีไฟสองลูกอ่ะ
มันกำลังนั่งมองไอ้น้ำอยู่
มันก็มันก็ลอง งานอะไร
แล้วมันยังไม่เห็น A กับ B แล้วเอ้ย B เห็นละ A ไม่เห็นเลยนะ
ยังไม่เห็นเอเลยครับ เอเอมาถึงมาถึงแค่เอ ไอสามแยกครับ ครับผมครับ
มึงคุยกับใครวะ
ไม่รู้พี่ผมก็ไป ผมก็เก่งกัน
กูตกใจเพื่อนเลย
ไปเรื่อยๆผม เดี๋ยวซีไฟกันนะไม่เอานะ
กล้องยังไม่ได้สักคิวเลยนะเฮ้ยแบ่งแบ่งมั่งแบ่งมั่ง
เพื่อทีมเพื่อทีมพี่
เออไม่ได้เลย
เขายิงกันตรงไหน
ยิงมั่วดิ
มาดิ มาแล้วมาแล้วบนมา
ให้มาให้มาเดี๋ยวรอให้ลูกซองยัดไส้ให้
ดักพี่ดักพี่
ไม่ได้แดก
ยังยังไม่มายังไม่มา เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อะไรนะ
โอ้ยเอ้ยเกือบตกเกือบตก
กล้อง
มาพี่
มาบน
มันอะไรของมันอีกวะ
ลงมาใต้ถุนนะใต้ถุนมี
ระเบิดระเบิดมาสามแยกเลยครับสามแยกครับเลยเลยเลย
แท่นบนมีแท่นลึกอะ
เออแยกแยกแยก
แท่นลึกบนก็เจ็บแล้ว
มีกล้าขึ้นไปวะกลัวมันมีสามตัว
มันต้องออกมาข้างนอก
สวย
อยู่ข้างในมันหดหู่
โอ้โหเตจอง เตจองก็ต้องเต
เจาะไม่เข้าเลย มันต้องใช้แผนควายๆต้องใช้แผนควายๆถึงจะเข้า
ไม่เข้า
ช้าแบบนี้บีมาไม่เข้าอะ
ต้องคุกเข่า มันต้องฉันกำลังขอลอง อะไร
ต้องวิ่งมัวถึงจะเข้า
เราไปไปไว้ทำไมสูงๆอ่ะ
ใช่มันมันมันต้องแห่ฝูงเว้ยเนาะ
เพื่ออะไรเพื่ออะไรล่ะแชมป์
แบบนี้ไม่เข้าอะ
ทยอยมาเสร็จเลย จะแห่ฝูงโดนตีไฟก็จบเหมือนกันนะ
โอ้ น้ำแดกหมด
มันเป็นที่ประจำของพุงแล้วเนี่ยแท่นนะโหทำไมน้ำมาแย่งเนี้ย
อะไรวะเนี่ย
มันก็ใช
เอาไป่แล้วเอาฟุ้งขึ้นไป
ไปซะ
เอาฟุ้งขึ้นไป
ตามมาแล้วมาแล้วมาแล้วแท่นแท่นแท่น แท่นแท่นช่วยหน่อยช่วยหน่อย เอา มาแล้วทำตัวทำตัวทำตัว
อีกตัวหนึ่ง
ตรงไหน
แท่นทำตัว
แท่นน่ะแท่นอีกตัวหนึ่ง
แท่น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 
แท่นอีกหนึ่งตัว
แท่นนั่นแท่นนั่นแท่นแท่นแท่นก็มีแท่นก็มี
โดดแท่นเลยเจ เจโดดแท่นเลย
สวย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 
อยู่เลยมึง
พี่เจวิ่งตามหาใครอ่ะ เอาอีกแล้ว เอ็ม เจ็ด อีกแล้วโอ้ เมื่อวานก็ เอ็ม เจ็ด
มันเรียกว่าตาเด็ก
ดาวเช้าเราไม่เท่าไหร่หลักวิวเราขอให้บอก <laughs> ดันสูงหน่อยก็ได้ไปดันสูงหน่อยไป
เดี๋ยวผมอยู่แท่นบนครับผม
วินสุดท้ายละ
โอ้
ดันหน่อยดันหน่อย
เดี๋ยวผมอยู่แท่นบนนะครับ แชมป์ไปดูสามแยกดิแชมป์
สามแยกดูให้อยู่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงดันดันขึ้นมาสูงแล้ว
ไป เฮ้ยมันพกบอมมันพกบอม
เฮ้ยมีพกเลยเหรอไม่มี
ไอ้นี่ไง เอ เค ไง
ปืนมั่งอ๋อ
เอาบอก
แม่งล่อวงแตกเลยที่ผ่าย
เห็นเลยกับพี่เจ
<laughs>
โอ้มานั่งสองตัวเลยมานั่งสองตัวเลยมานั่งสองตัวเลยพี่เจ
ฟาร์มาส
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ไอออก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 ไป
ว้า มีเนี่ยโยโยโยถอยก่อนสีไฟเต็มเลย
อยู่ตรงจะโดดแท่นนะพี่เจนะ
ก็มีคนอยู่บนไงมีคนอยู่บนก็เลยไม่ได้ดูบีไง
ดูยาวแล้วกันยาวเข้า
ออกไปมานั่งซุ่มอยู่สองคนเลยมันมันรู้มันมันมองมันมองเห็นเขา
เฮ้ยมันวาร์ปอ่ะ เฮ้ยมาไงวะเจ ทำลงมันนี้ได้ไงวะ
ครับ
เนี่ยจะฟาร์มาร์อะเฮ้ยไปดักบีคนนึงเร็ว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 เดี๋ยวฟาร์มาร์เข้า
เออ
เข้าแผนเข้าแผน
เฮ้ย
เฮ้ยไป
เลยเข้าแผนเลย
ไปแล้วสองคนแล้ว
เฮ้ยสามแยก
เดี๋ยว
ลงไปสามแยกคนนึง
เอา ของ
ที่โดดขึ้นกล่องทำไมไอ้แชมป์ไม่บ่า
ของเยอะ ระวัง โอเค
หมด
ดันสูงแตกกระเจิง
พวกวิ่งกันน้ำบานเลยเจอเอเคบอมมา
ที่แรกที่แรกก็มายืนแอคท่ากับพี่เจนแหละ หันไปอีกทีมาแล้วลูกลูกระเบิดตุ้มเข้าหน้า
เนี่ยแชมป์อย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นนะเราเห็นแม่งแค่หน้าประชิดตัวแล้ว
สามแยกโอเค
หมด
อีกตัวอีกตัว
ทางแคบเอสวย
Blue team win.
<laughs> สะใจเว้ย
ตัวแดง